เอามากินได้ไหมสัว น้ำนั่นเราไปกวน
ตาสวัสดีครับ
เนี่ย เออ อ้าวย่างพาไกลกูบักอันนี้
โอ้ย
ย่างอ้อมมาดีบ่ได้บ่
โอ้ยนี่ล่ะมันยังใกล้
โอ้
โอ้ย เป็นจังไหนส่งสินค้ามื้อนี่คักบ่
เออก็คือเก่านั่นแหละ ก็ไปส่งน้ำสไลด์แดงสบู่เยื่อไผ่ชิงเหลียง จะเสียฟันแอตตาแซนบนมาฟาดโกบนมามิกฟอร์ดเขาจะโทรมาสั่งแล้วก็ไปส่งคือเก่านั่นแหละ
ศูนย์แปดห้าหกสี่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่
แมน
ผมเราบ่ได้มาจักเที่ยไปสองสามมื้อแล้วโอ้ยข้าจะไปซอยงานเขา
เออไผนั่นล่ะงานศพผู้ใดไผไผตายล่ะไผเป็นหยัง
โอ้ยพอเฒ่าหมู่ผม
โอ้
ตาย
เป็นหยังล่ะ
หัวใจวายเนี่ย
ห่วย หัวใจไว
หัวใจวายตาย
สร้างว่าเถอะ อายุหลายปานใดล่ะ
อายุก็สิบ่รุ่นเล่าข้าวเดียวกันกับป๋านี่บ่จักห้าสิบสองห้าสิบสามนี่แหล้ว
อืม โอ้คู่เหมือนนี่มันแห้งอันนั้นเนาะโรคภัยไข้เจ็บมันหลายเด้ บ่เบิ่งเจ้าของบ่ดูแลสุขภาพเจ้าของเว้ย
แม่นอยู่ครับโอ้ย
แม่นบ่
ไปส่งสการนั่นคนก็หลายหลาย
เออ
แล่นเสิร์ฟน้ำอยู่เบิดมืออยู่
เออ คนหลาย
ญาติสนิทมิตรสหายเบิดมาเบิด กวนสิเผาอ่อนป่าเขาเจ้าอ่านประวัตินั่นอุ้ยไทยพี่น้องให้น้ำวสัน
โอ้คนอันนั้นเนาะคนกว้างขวางเนาะ
ครับเรียนจบกระสูง
บ่
เป็นข้าราชการสี่แปดสี่เก้าหุ่นเด้
โอ้ ระดับผู้บริหารหมดตัวหัน
ครับ ได้รับฮอดเครื่องราชอิสริยาภรณ์หุ่น
ปูน่า
เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อเพื่อนบ้าน
เออ
ซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่การงาน
โอ้ ก็เสียดายครับเนาะ
ครับจังได๋ว่าหัวใจวายไตวะนี่แม่
นี่แล้วคนกว้างขวางกันยังสั่นแหละ เอาจังสี่เด้อเป่าเด้อกูสิบอกมึงเด้อ
ว่าจังไดป่ะ
คันกูตายนั่นมึงอย่าให้บ่ได้มายากนำกูเด้อ
เอา
สิไปขี่ไปเยี่ยวก็ยากสิเมื่อบ้านก็ยากพิธีการมันหลายอ่านประวัติว่าซั่นจักยังเป็นหยังของกูบ่ต้องเฮ็ดหลายปานนั้นเด้อ เขียนมาหน้าเดียวพอ คำเดียวพอ
ว่าจังไดป่ะ
ซัวสุกเตาเผาเลย
นั่นแล้วเฮ้ย ชัวทุกกระเตาเผาเลย
เออ
อ้าย
สันตัว ไทบ้านนี่เขาฮู้จักเบิดนั่นล่ะว่ากูเป็นจังไดหั่นเป่า โดยเฉพาะเมียกูนี่ สิตายบ่เคยเขียนดีแท้ ไทบ้านน่ะเขาฮู้จักเบิดว่ากูเป็นจังไดนั่น ไปอ่านดีหลายไปอ่านดูหลายนั่นเขาสิเบ้ปากใส่เขาสิขี้เดียด
อือ
ถามกูนี่กูฮู้ดี บ่ต้องไปงาม งดงามหรือสวยหรูปานนั้นดอก
โอ้ยเจ้าก็บอกโหดเนาะป๋าเหรอ
ว้ายไปถามแม่น้ำกูน้ำมันนี่ เขาว่ากูซัวเบิดล่ะ